โอ้โห มันอยู่ตรงนั้น
อะไรเหรอ
ไม่แต่ขับรถเบื่อมากเลย
บ้าแต่ชิวไปกินดี
พี่หมูพี่หมู
กลับมาก็ไอชิวก็เพิ่งกลับ
เล้ง
เออเนี่ยปลา
บ้านไม่2 ชั่วโมง โอ้โหกินยากเขาอีก แล้วทำไงตีสลายเลย
ตีตึกรถคัน
ไอ้สตี ตีเบาไหม ไอ้ลองตีเบาตี ไอ้หมูดอกนี้สวยหมูนอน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 
เล่นลูกไข่
ไม่โตมากนะโลกว่าโลนิด
เนี่ยว่าจะไปวันจันทร์ แต่ไปไม่ไปไอ้แก่นหรอกไปกับอยากไปไกลแหลม
ทำอะไรวะวันแรกนะ
นี่เป็นลงแพใครอ่ะ
ขึ้นไปไหนวะเนี่ย
เฮ้ยขึ้นไปไหนวะ
ขึ้นไปไหนอ่ะ
ก่อวันเลยก่อวันเลยมันวิ่งย้อนเข้ามา
ตีตี
พอ โอ้ยน้ำนูนเลย
ตัวใหญ่
ทีสวยแล้วมึง
อ้าว โอ้
เฮ้ย อาร์ตแล้วดิ
ครับผม โปรหมูโปรหมู
เร็วอาร์ตเร็ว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 
ครึ่งทางครึ่งทางก่อน
เร็วดิ เฮ้ย
คันนี้ขึ้นไหม
มาแล้วเอาคันเล็กขึ้นเลย
ต้องลำบากด้วยเดี๋ยว
คันนี้ขึ้นก่อนคันนี้ขึ้นก่อน
แม่
เอาพี่คันนี้ขึ้นลูก ขึ้นมาขึ้นมา
น่าจะใหญ่
รอดูก่อนรอดูก่อน
ไม่ต้องมี tag team เว้ย
เห็นหลังป่ะ
ไม่ก็เห็นใน
ฟิวเก็บเร็วเลยฟิวเก็บเร็วางเลยวางคันเลย
10 กว่าตัวเนี้ยว
เอาว่าเกิน
เก็บก่อนเก็บก่อน
มันเข้ามาไอ้หมู
เป็นไงครับ เป็นไงนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเบ็ดกลาง เออ
พยายามทำให้คันมาอยู่ข้างข้าง
ปิดตัวเหรอ
เฮ้ยปลากินเว้ยปลาแม่งเริ่มกินเลย
หมดแรงขอ
ฟิวออกนิดนึงได้ไหม
เอาแล้วเอาแล้ว
ตัวใหญ่เลยเนี่ย
เอาแล้วเอาแล้ว
ปวดหลังแทนเลยยังไม่ยกเลย
สู้
ไม่ใช่ใหญ่ธรรมดานี่เหรอใหญ่กว่าเมื่อกี้เท่านึงอ่ะเมื่อกี้ฟิวตัวนั้นฟิวตกน้ำเนี่ย ใหญ่กว่าเดิมเท่านึงนะฟิว
ร้อยเทปพาร์ทมันเริ่มมองอะไรวะอะไรมันที่สุดขึ้นมาวะ
ดูมันลากมาวงแตกเลยอ่ะ
โหดเลยแล้วเดี๋ยวให้มันมามุด
มาแล้วอาร์ตไลท์สาระมาแล้ว
มาแล้วไร้สาระนะครับ
ขยับออกไปแล้วแต่ใช้ซูม
เป็นการ test คันนะครับ
test คันหรือคนครับ
test คนดีกว่าฮะ
จากที่รอคอยมานะครับสัตว์ประหลาดก็ได้
ใช่นี่น่าจะเป็นสัตว์ประหลาดนะฮะ
สายใหม่ด้วยอย่างเบรก
ไม่ได้ปลานะถ้าจะนานผมว่าเนี่ยตรงนี้ดูทีมงานเราไม่ธรรมดาดูกล้องซะก่อน นี่คือการเป็นการ
ดูหน้าคนอัดด้วยครับว่าเป็นยังไง
ยอดเลย ทีนี้ผมว่ามี 50-60 กิโลอย่างน้อย
อย่างน้อย
สนุก
เป็นร้อยอยู่ไรว่า แต่เชื่อไหมว่า
สุดยอด
ปล่อยวิทย์มันโดนวิทย์ไปมองตอนผมเองนั่นเป็นอย่างนี้เลยนะหัวแม่งเนี่ยดันยี่สกยี่สกตัว3 แล้วมันได้กินไม่ได้กินไม่ใช่ดันแล้วยี่สกเลย ผมก็แถออกไงผมว่าเฮียอะไร
ยังต่อเนื่องยังไม่เข้าเลยฮะ
มีหน้าบ้านเห็นมองกลางคืนเห็นน้ำใสๆอ่ะ
เข้ามา10 เมตร
เข้าแล้วเข้าบ้านฝั่งนู้น
ตัว
เฮ้ยแล้ว
เฮ้ยเอาแล้วเว้ย
มัน
เบาเนี่ย มันว่ายกลับ
เหมือนว่ายมาหาดิ
สู้หน้าแพ
จะวิ่งมาอย่างนี้ก็เฮียแล้วครับกระทุ่นใครอะเป็นโผล่นั่นน่ะ
งานมาครับงานมา งานมาครับงานมา
น่าจะใหญ่จัด
ปลาซ้ายนะครับ
จัดเท่าไหร่พี่อาร์ต
จะอยู่บ้าน
มีเรือหน้าบ้านมีเรืออยู่
ปลามังกร
เอามาดูกันตัวนี้
ว่าคนหรือปลานะฮะ
ใช่จะหมดก่อน
ปลาซ้ายครับปลาซ้าย
ปลาซ้าย
ตัวครับผมงัด
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเข้าสัง
ถ่ายแล้วถ่ายที่นี่
ถอนหมอตามไหม
โอ้โห
แรงแข็งแรง
เดี๋ยวรอดูตอนมุดนะท่านี้
นี่
เข้าชิบหายถ่ายแล้ววันนี้
กองเชียร์เพียบ
เพียบ
เลยเข้าแล้วเข้าแล้ว
หน้าอยู่ อุ้ไปอัดอะไรอยู่กอนู้นน่ะเข้าสังแล้วนู้นน่ะ
มันจะมุดมันจะเข้าหน้าบ้าน
โอ้โห
มันก็ไม่ออกนะมันว่ายเข้า
ไป
นี่มันยังไม่หมุนออกเลยนะโทษครับ
โทษนะครับ
ปล่อยฟรีสปูนมั้งเอามือ
เอาเลยปั๊มปั๊มปั๊ม
ปั๊มเลยโหดเลยปิดเบรกเข้าไปเลยเข้าก็ผ่านแล้ว
ปิดเข้าไปอีกปิดเข้าไปอีก
ปีแปดเนี่ยไปกลัว
ปิดเข้าไปอีกเฮ้ยปิดเข้าไปอีก
มันก็ยังไม่ออกเลยนะ
ไม่ออกถอยหลังถอยหลังไม่ใช่อย่างเงี้ยถอยหลังถอยหลัง
งัดงัดงัด
เข้ายังไม่เข้าเว้ยยังไม่เข้าเว้ย
ออกแล้วออกแล้ว
เจ๊
โอ้โห นี่ฮะคัน Spartan นะฮะ
Spartan นะครับ
ปีแปดเดี๋ยวแม็ก
นี่น่าจะใหญ่
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวก่อนกูรอให้ตายใจไม่เก็บแรงสุดท้ายเก็บแรงสุดท้ายสุดท้าย โอ้ข้างหน้ามาปุ๊บคันใหญ่เยอะนะเมื่อกี้ใส่เบรกไปเยอะ
งัดแล้วครับงัดแล้ว
ต้องคันป๊อปบอกแล้วต้องใช้คันป๊อปเพื่อสำราญใหม่มันต้องคันป๊อป
มีขายมีขาย
มันต้องคันป๊อป
มาแล้ว
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุนมาแล้ว
มาแล้ว
ทุนแล้วทุนแล้ว ไว้ไว้
เฮ้ยพี่เมื่อเช้าผมไม่เคยขอร้องให้ใครช่วยผมเลย ทำไมอย่างนั้น
ราดน้ำอ่ะราดน้ำอ่ะ20 โล
ไม่
เดี๋ยวพอมันจะขึ้นราดลงน้ำ
นึกว่าใหญ่ให้20 โลคนอัดไม่มีแรง อายนะ
เหงื่อเริ่มออกแล้วนะครับตามซอกคอนะฮะตามซอกคอเหงื่อเริ่มออก
ไม่ออกไม่ออก
เราจะผัดเดียวใช่ไหม หรือจะผัดสองนะ
ได้หมดได้หมดผัดสองน่าจะสบายขึ้นมาหน่อย
จริงเหรอวะ
ไม่ผัดแรกนานมากเลยนะ แค่ขออีก5 ทีแล้วไปช่วย
โอ้โห
ไปไกลเลยเว้ย
ไม่ออก
สั้นแต่ว่า
โอ้นี่เบรกกันเบอร์โอ้โห
น่าจะ50 กว่าครับ
เอาขนาดนี้เหรอ ใหญ่จัดไม่ได้ทำอะไรมาเลย
ต้องให้พี่ตั้มจัดให้
เห็นชุดด้านหน้า
เชื่ออีก20 นาทีต้องมี
เฮ้ยแต่ถ้าพี่ตั้มไม่เปลี่ยนสายให้นี่สายเดิมนี่
ไปหวันแน่
ไปหวันแน่เลยอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว มันไปแล้วมันจะ
โอ้ย
ใหญ่
ไอ้นี่ยิ่งกดดันเลย
ประมาณ80ใช่ไหมเนี่ย
เหี้ยโคตรใหญ่
ไม่ได้ราดน้ำเลยเดี๋ยวพื้นเปียก
โอ้ยเฮียนะลาดใส่ขาเฮ้ยพี่ผมว่าลาดตัวเลยดีกว่า ถ้าจะลาดขนาดนี้
ลงไปมันจะถ่ายยังไง
ไม่คุยด้วยเว้ย
ไม่จะด้วยพูดด้วยไม่พูดด้วย
แล้วจะยืนยังไง
ลงมายืนไงลงมาอุ้มเห็นเปล่า มึงเก่าให้ยัง
ไอ้หมูเป็นไงบ้างอะหมูไอ้คุยหน่อยดิ
ไม่พูดอะไรเลยอ่ะ หยิงด้วยพูดด้วยไม่พูด
เอาหน้าสมบัติศาสนาเขาแล้วเขาอยากโดน
เฮ้ย
เนี่ยเห็นไหม
มันดึงนี่ถึงกับดึงศอกเลยนะ
บอกแล้วใครมาตก Bungsamran ใหม่ไม่มีอุปกรณ์แข็งแรงเป็นไง
ทุ่มหน้าแล้ว
ไอ้นี่ยังไม่ได้ไหมยังไม่ต้องได้ไหมครับ
วิ่งเหรอ สวิงเอา
เอาติดต่อ
งัด เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ติดไม่ติด
มีหยุดคิดนิดนึงเฮ้ยใช่ป่าวะ
ใช่หรือเปล่า
ไอ้ร้องตามเลย
งัด งัด
เนี่ยงัดมันก็ขึ้นแล้วเนี่ยถึงช็อกแล้วไง
งัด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 
งัด
แม่งหางที่ใหญ่สัตว์
งัดอีกถึงช็อกแล้ว
เย้
เอาตักเข้าไม่เข้า
อย่าหัวมัน
เหงื่อหยดเป็นเม็ดครับเหงื่อยัง
งัดดิหมู
เดี๋ยว
ไม่มันถ้าอย่าให้มันหัวมันปักได้ต้องให้มันลอยขึ้นเลยถ้าลอยมันก็ลอยเลย
มันพ้นน้ำได้
มาแล้วมาแล้วงัดงัดงัด
โอ้แล้วจะยกไงวะไอ้อาร์ตวางโทรศัพท์ก่อน
โอเค
อาร์ตไปยกอาร์ตไปช่วยยก
โอ้ย
อันนี้โน่นตัวนี้
ต้องจะพอไหม
ยาวขนาดนี้ยกไงวะเนี่ย
ยกไงวะ
ต้องจับ3 คน3 คน3 คน
มานี่บอกมานี่ จับหลังกันหน่อย
จับไม่ลงเลยจับหลัง
ดีดิ
แตะนะ
ช่วยมาหน่อยดิ
ยกสวิงออก
เดี๋ยวดิ
เอาเฮ้ยใหญ่กว่าฝรั่งใหญ่ฝรั่ง
วิลลี่
ได้ยัง
โอ้ตัวใหญ่กว่าฟิวอีกอะ
มัดแล้วก็
น้องดาวจับขันไว้คนหนึ่ง
ได้ป่ะ
ไป
หลบให้หลบให้ถ่ายตัวกันถ่ายตัว
เก็บช็อต แหมเก็บช็อต แต่ละคน
มา
โอเคนะพร้อมๆกันนะครับ
ไอ้เหี้ยไม่ขึ้น
ไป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 
แน่นต้องแน่นกว่านี้
ไปนู่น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 
ไม่ขึ้นเอาใหม่เอาใหม่
ตายให้ไปตายคนว่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
วัน
โอ้ย กว่าสับปะรดเลยครับโอ้ย
ตอนเนี้ย
หมดแรงเลยตอนนั้น
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยปรึกษาบ้างดิ
ไม่แต่ตอนแรกคิดว่าขึ้นนะอาร์ตบอกกูไม่ไหว
90อ่ะอันนี้ก็ต้องมี100 กว่าเพราะมันใหญ่สูสีมาก
เฮียตอนสองคนน่ะ เฮียเอาแล้วไง
ยกแม่งหลัง
แบบว่าหางด้วยถ้าหางนะถ้าทิ้งหางเฉยยิ่งไม่ขึ้นใหญ่เลยนะ
ถ้าไม่มีอาร์ตแม่งยกไม่ขึ้นอ่ะ อาร์ตมีอาร์ตแม่งจอมพลังอยู่คน
อ้าวเสร็จงานแล้วอาร์ตกลับบ้านได้